นี่แป้งจริงเหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะจ๊ะอ่ะมากันคลิปลองของอีกแล้วนะคะลองเก่งไงเพราะว่าหลายๆคนชอบแน็กลองอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งแน็กเองก็ชอบลองอะไรใหม่ๆเหมือนกัน วันนี้แน็กจะมาลองแป้งออกใหม่จากแบรนด์ Cute Press นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Cute Press 1-2 Beautiful Airy Matte Foundation Powder SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะอ่ะหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาลักษณะแพ็กเกจประมาณนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางแบรนด์ Cute Press เขาได้ออกรองพื้นรุ่น Airy Matte มานะคะ ก็เป็นรองพื้นที่โด่งดังมากๆ เป็น favorite ของหลายๆคนเลยนะ แล้วนะก็เคย review ไว้แล้วนะคะ สามารถไปย้อนดูกันได้ แต่มากันในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสกันที่แป้งตัวใหม่ของเขากันนะคะ ว่าใช้ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่แพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลด้านหลังของเขา และราคาเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 299 บาท มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 5 สีค่ะ ซึ่งอ่ะตอนนี้แน็กมี 3 สีนะคะ ส่วนเบอร์ 1 เบอร์ 2 เนี่ยก็คือไม่ต้องพูดถึงตัดออกไปได้เลย ไม่มีทางที่ เราจะไปด้วยกันได้ แต่เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เนี่ยแน็กยังไม่ได้เลือกนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะเหมาะกับสีประมาณไหนนะคะแน็กก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูกันที่ตัวตลับแป้งนะจ๊ะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ด้านหลังของเขานะ ส่วนเปิดมาด้านใน อาชืบอาชืบมีอะไรบ้างมีกระจกมาให้นะคะ มี แผ่นพลาสติกนะคะ มีพับมาให้นะคะ อยู่ข้างล่างนี้เลย เบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์ 5 ค่ะ
นี่คือเบอร์03นะคะ สีแป้งนี่คืออมเหลืองเลยนะทุกคน เบอร์05
เอาจริงๆนะ ในความรู้สึกแน็กอะ แน็กว่าแน็กใช้ได้ทั้ง3เบอร์เลยอะ <laughs> งง โอเค ในเรื่องของสีแป้งเนี่ยก็คือขอพักก่อนยังนึกไม่ออกยังเลือกไม่ได้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามากันที่คุณสมบัติของแป้งกันบ้างนะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ปกปิดนะ แต่ว่าให้ความบางเบาสบายผิวนะคะ ช่วยควบคุมความมันยาวนาน 12 ชั่วโมง แล้วก็มีเทคโนโลยี soft focus นะคะ ที่ช่วยเบลอรูขุมขนของเรานะ มีวิตามินซีนะคะ เพื่อดูแลผิวให้ดูกระจ่างใส แล้วก็ป้องกันนะคะ รังสี UVA แล้วก็ UVB ด้วยค่ะ กันแดด SPF 30 PA บวกบวกบวกค่ะ โอเค ทีนี้ยังไงเอ่ยแม่เรามาลงแป้งที่หน้ากันเลยดีกว่า ซึ่งแน็กคิดว่าแน็กน่าจะเลือกเบอร์ 04 นะคะ เดี๋ยวขอเกลี่ยเลยแล้วกันนะคะ เสียดายแป้ง ไหนๆก็ลงแล้ว ยื่นหน้ามาใกล้ๆกล้องนะคะ แล้วก็เรามาลงแป้งเบอร์ 04 กันดีกว่านะคะ โอ้ my god นี่แป้งจริงเหรอ การปกปิดคือได้นะ คือถ้าบิวถ้าแบบกดๆย้ำๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการงานบางเบานะคะ ก็ใช้แปรงปัดเบาๆก็ได้ แต่ว่าถ้าใครที่รอยสิวแบบประมาณเนี้ย คือเป็นคนที่ไม่ใช่ผิวสวยก็คือต้องกดเอาเนอะ ซึ่งรอยสิวตรงนี้เนี่ย อย่าไปคาดหวังอะไรนะคะ มันกดไม่ค่อยติดอยู่แล้ว เพราะว่าผิวตรงนี้มันแห้งมาก แห้งแบบ มันเป็นสิวหัวช้างนะคะ แล้วมันก็ยังไม่หายดีนะทุกคน แล้วเนี่ยก็ใช้ยาแต้มสิวด้วยเลยอ่ะ มันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ปกปิดอะไรมาก เพราะว่ามันทาไม่ติดนะคะ <laughs> ผิวแห้งมากตรงนี้ ช่วยด้วย คนเป็นสิว คนผิวพัง ลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ครึ่งหน้า นี่คือฝั่งที่ลงแป้งนะคะ อันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ลง ฝั่งที่ยังไม่ลงก็คือ <laughs> รอยสิวเยอะมาก ขออนุญาตซูมมาให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างกันชัดเจนเนาะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ย เดี๋ยวจะลงเหมือนเดิมนะคะ โดยที่เราจะใช้แป้งเบอร์04 ซึ่งแนกคิดว่าแป้งเบอร์04เนี่ย เข้ากับผิวแนกได้ดีมากๆเลยอะ ลงแป้งทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะได้งานผิวประมาณนี้เลยนะก็จะมีความ matte ขึ้นนะคะ แล้วก็ให้การปกปิดจริงนะ คือถ้าใครที่รอยสิวไม่ได้เล่นใหญ่เหมือนแน็กเนี่ยบอกเลยว่ากริบกริบแบบกริบเลยนะ แต่ว่าของแน็กเนี่ยมันก็จะมีรอยสิวที่บางจุดแห้งมากๆนะคะ มันแป้งมันก็ไม่เกาะผิวแล้ว หรือว่าบางจุดที่ดำเข้มคล้ำแบบขอร้องก็คืออะไรจะรอยสิวเล่นใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ก็คือมันก็จะต้องมีเห็นบ้างลางๆนะ แต่ว่าอันนี้นะคือถือว่าให้การปกปิดที่ดีเลยนะคะ medium to full coverage นะคะ แล้วก็ในส่วนของผลลัพธ์นะคะ เราจะมาลุ้นกันอีกทีนึงเนาะว่าหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 5-6 ชั่วโมง แป้งตัวนี้จะทำได้ดีแค่ไหนค่ะ โอเคค่ะ ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนภารกิจในวันนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่ว่ามีความพิเศษนิดนึง วันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรอร่อยๆกินกันนะคะ แล้วก็กินเค้กด้วยเลย เพราะว่าเราจะฉลองวันเกิดให้กับน้องมาร์ควง NCT จ้า คือลูกชายน่ารักเขาหมัวตัวเล็กเอ็นดูน้องมาร์คน่ารักมากจริงๆนะทุกคนก็คือเป็นลูกชายคนโปรดของเรานะคะ ก็ไปฉลองวันเกิดซะหน่อยนะคะ ก็เอาจริงๆ คืออยากกินเค้กอยู่แล้วแหละ <laughs> บอกกับว่าเดือนสิงหาไปเดือนเกิดของน้องด้วยเลย โอเค จัดไปค่ะแพ็คเดียวกันเดี๋ยวเราลองไปหาดูร้านเนาะว่าจะไปร้านไหนหาอะไรกินกันนะคะ เรามากันที่ร้าน The Chocolate Factory นะคะ มาคนเดียวอ่ะไม่มีใครถ่ายอะไรให้ก็ต้อง <laughs> ถ่ายด้วยตัวเองเด้อ และนี่คือสวรรค์ ของคนชอบกินของหวานนะคะ ทุกคน เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ ยังไงแม่ความช็อกโกแลตกระเป๋าอะความช็อกโกแลตรองเท้าอะแม่ยังไงที่ร้านเขาจะมีด้านในร้านนะคะแล้วก็มีมานั่งข้างนอกนะคะ ส่วนวิวก็จะได้เป็น sea view แบบนี้เลย อ๋อเสียดายวันนี้แบบแดดไม่มานะวันนี้ครึ้มนะคะ แน็กอยากจะบอกว่าอย่ากลัวที่จะมานั่งกินข้าวคนเดียวนะคะคือการกินข้าวคนเดียวไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร you know like ก็ฉันหิวฉันก็มากินถูกไหมอาหารที่เราสั่งได้แล้วนะจ๊ะลาซานญ่าเนื้อตัง ชีสปังไม่ไหว ดูดิดูความยืดดิ เดี๋ยวผมเข้าปาก Happy birthday นะคะหนูมาร์คอันยะ เวอร์ไหมเวอร์เนาะ <laughs> ความติ่งอะ Happy มันเป็นเค้กแบบเปรี้ยวๆอะเพราะว่าด้วยความเป็นบลูเบอรี่อะ คือแบบเค้กไม่หวานไม่เลี่ยนนะคะ มากันที่ Red Velvet บ้างนะจ๊ะอันนี้คืออะไรส้มเหรอ ส้มหรือพีช ลุ้นดวง อธิษฐานเอาเด้อ พีชปะ ไม่เคยกินพีชมาก่อนในชีวิตนี้เชื่อปะ แต่นี่คือไม่รู้ว่านี่กินอะไรอยู่ดีไปหมดแล้ว โอเคค่ะกลับกันมาที่บ้านแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว6ชั่วโมงด้วยกันเลยนะก็ซูมมาให้ดูแบบว่าเห็นผลลัพธ์กันใกล้ๆนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ความมันก่อนนะคะความมันเนี่ยจะเห็นได้เลยนะตรงทีโซนแล้วก็หน้าแก้มค่อนข้างชัดเจนนะคะซึ่งเป็นความมันในระดับปกติของแน็กนะก็คือน่าจะมันเงาประมาณนี้นะส่วนข้างๆกรอบหน้าอะไรเงี้ยยังโอเคดีอยู่นะคะไม่ได้แบบฉ่ำวาวอะไรเนาะแล้วก็การติดทนอันนี้นะมองว่าแป้งยังติดทนดีอยู่นะคะเพราะว่าเจ้าตัวแป้งของเขาเนี่ยมันไม่ได้หลุดออกไปจนเห็นพวกรอยสิวเดิมที่เรากบไว้เห็นปะคือมันก็ยังปกปิดได้ดีอยู่นะคะได้ใกล้เคียงกับตอนแรกที่เราลงไว้นะและไม่มีปัญหาแบบตรงไหนเป็นคราบหรือว่าตัวแป้งกองรวมกันน่าเกลียดนะคะจะมีบางจุดบ้างที่ถ้าซูมกันใกล้ๆเนี่ยจะเห็นนะคะว่ามีแป้งหลุดออกไปบ้างเล็กน้อยเห็นปะตรงบริเวณเนี้ย คือแน็กไม่แน่ใจว่าแบบมันหลุดแล้วก็มีแบบตกร่องรูขุมขนบ้างเล็กน้อยนะตรงฝั่งนี้แล้วเป็นแค่ฝั่งนี้ด้วยนะทุกคนเห็นปะฝั่งนี้ไม่มีปัญหาเลยคือฝั่งนี้จะเห็นได้ว่าแน็กมีรอยสิวเห็นปะรอยสิวที่แบบมันแห้งมากมันแบบมันพังนะคะแต่ฝั่งนี้เนี่ยโอเคมากๆก็เลยงงว่า <sighs> ฉันงงกับผิวตัวเองแล้วนะ ฉะนั้นใครที่มีปัญหารอยสิว ผิวแห้ง ผิวคล้ำเสีย ก็ผิวพังอะเอาว่าง่ายๆก็คืออาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผิวปกติเนี่ยแป้งเอาอยู่เลยนะคะ แป้งยังโอเคดีอยู่มากๆนะ มาค่ะทีนี้เราก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกแพ็กเกจของเขานะ ก็เป็นเหมือนตลับแป้งทั่วไปนะคะ มีความแบบว่าสีม่วงๆชมพูชมพูน่ารักดีนะ มีชั้นเก็บพับแยกไว้ให้นะคะ และพับของเขาเนี่ยใช้งานได้จริงนะคะ จิก pigment ได้ดีมากๆ ส่วนสีแป้งเนี่ยสีแป้งแน็กใช้เบอร์ 04 ก็คือรอดแบบเข้ากับผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ตอนแรกที่ทาไปมันอาจจะดูแบบสว่างไปสักนิดนึงแต่สักพักนึงมันจะโอเคนะคะ คือแต่งหน้าเอยอะไรเอยรวมๆแล้ว แต่แน็กก็คิดว่าแน็กใช้ได้ทั้ง 3 สีนะ คือเบอร์ 03 เนี่ยจะมีความสว่างกว่า แต่ว่ามันจะเหลืองกว่านะคะ ก็เหมาะแก่การแบบเอามาไฮไลท์ใต้ตา หรือว่าถ้าจะทาทั้งหน้าเนี่ยก็คือจะต้องมีการ bronzer หน้าหรือว่า contour ช่วยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนเบอร์ 05 ก็เข้มขึ้นมาหน่อยนึงก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือแน็กคิดว่าใช้รอดทั้ง 3 สีเลย <laughs> ส่วนในเรื่องของการคุมความมันอันนี้แน็กยังเฉยๆนะเพราะแน็กรู้สึกว่าความมันที่เราได้เนี่ยก็อยู่ในระดับปกติของแน็กเองนะคะ ไม่ได้คุมมันมากกว่าปกติ หรือว่าคุมมันน้อยกว่าปกตินะคะความมันก็จะประมาณนี้เนาะส่วนในเรื่องของการติดทนอันนี้โอเคดีมากๆเลยนะคะ หน้ายังเนียนดีอยู่นะคะ และที่สำคัญแน็กชอบมากๆเลยก็คือปกปิดดีมากแบบคือมันอาจจะไม่ได้แบบกริบอะไรขนาดนั้น แต่ด้วยความที่มันเป็นแป้งเราได้การปกปิดขนาดนี้ก็ถือว่าดีงามเลยนะคะ และแน็กไม่ได้รู้สึกว่าแป้งมันหนักหน้าระหว่างวันนะ ถึงแม้ว่ามันจะปกปิดแน่นตึบอะไรขนาดนี้แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าคือมีอะไรอยู่บนหน้าเราอะไรขนาดนั้นนะคะ คือบางเบามากจริงๆนะคะ ฉะนั้นสรุปโดยรวมนะใช้แล้วชอบนะคะแน็กคิดว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่รอยสิวเยอะนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ได้ชอบใช้รองพื้น คนที่ต้องการอะไรที่แบบอ่ะตัวเดียวเอาอยู่ ฉันไม่ต้องการที่จะใช้รองพื้นอยากได้แป้งที่ปกปิดไปเลยอะไรเงี้ยก็คือตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ใครที่สนใจสามารถไปหาดูกันได้นะ ตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ หรือว่าช็อป Cute Press นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ และมาเมาท์มอยกันได้เหมือนเดิมที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้จ้าอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า อันยอง